สวัสดีค่ะ คุยกันดันเพลงค่ะ เกาะเสม็ดเข็ดฮัก ยูกิไหทองคำค่ะ พี่จีน่ามีเวลาน้อยนะคะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์สด ก็เรียกว่ามาคุยกระแสเพลงเกาะเสม็ดเข็ดฮักค่ะ คือตอนนี้เรียกว่าเต็มฟีด หลายคนให้ความสนใจทั้ง เอฟ ซี แฟนคลับทั้งเก่าแล้วก็ใหม่ ผู้สื่อข่าวนักข่าวหลายสำนักเขาก็ให้ความสำคัญ กับเพลงเกาะเสม็ดเข็ดฮักนะฮะ ก็เรียกว่าตามข่าว ตามกระแสให้น้องแบบเยอะมากค่ะ น้องเป็นคนที่ติดกระแสไวมาก แล้วก็เป็นคนที่มีสื่อให้ความสนใจ เมื่อมีสื่อให้ความสนใจเนี่ย ก็จะทำให้เพลงเป็นที่รู้จักได้เร็วขึ้น <coughs> สวัสดีทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ เมื่อมีคนสนใจเพลงนะคะ ก็จะทำให้คนรู้จักเร็วขึ้น <coughs> น้อยคนที่จะมีสื่อติดตามเกาะ ตามเกาะติดสถานการณ์แบบนี้นะคะ น้อยคน ไม่ได้ทุกคนนะ น้อยคนมาก ที่จะมีผู้สื่อข่าวนักข่าวลงเรือขึ้นเกาะไปตาม เพราะว่ามันลำบาก มันไม่ได้สบาย ทั้งร้อนทั้ง คือทั้งร้อนน่ะ นะ แล้วมันก็ไม่ได้แบบอยู่ในห้องแอร์ หรือว่าอยู่ในสตูดิโออะไรอย่างเงี้ย ตามขึ้นกงขึ้นเกาะ ตามไปแต่ละที่แต่ละทาง เปลี่ยนซีนเปลี่ยนฉาก ผู้สื่อข่าวเองนักข่าวเองก็ต้องตามติดเกาะสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา ยับไปใส่กระต้องยับไปนั่ม ที่สำคัญคือสื่อที่มีน่ะบริจ้างจ้าคน สื่อไม่ได้จ้าง เป็นสื่อที่แบบมาทำข่าวโดย โดยความ โดยความรัก ความ ความน่ารักของยูกินะฮะ ทำให้ผู้สื่อข่าวหรือพี่ๆนักข่าวเนี่ย ไปถึงสถานที่ แล้วก็ทำข่าวให้น้อง ลงคิวลงข่าวประโคมข่าวให้ ถ้าส่วนใหญ่เนี่ย คนที่จะต้องทำข่าวเนี่ย สมมตินะ ไปถ่ายเสร็จแล้วอาจารย์ประจักษ์ชัยอยากทำให้เป็นข่าว ก็จะทักหาข่าวสำนักโน้นสำนักนี้ลงข่าวให้หน่อย เขียนข่าวให้หน่อย ก็ต้องแบบจ่ายเงินให้กับผู้สื่อข่าวไป แต่ว่าอาจารย์ไม่ได้ ไม่ได้จ่ายสื่อใดๆเลยค่ะ เรียกว่าถ้าจะไปทำข่าวน้องก็ยินดีไปได้เลยค่ะ ไปได้เลยแล้วก็ และอาจารย์ก็ไม่ได้ไม่ได้หวงคอนเทนต์ใดๆเลย ไม่หวงการไม่หวงคอนเทนต์เนี่ย มันก็ทำให้สื่อหรือผู้ ผู้ที่ทำสื่อเนี่ยเขาเข้าถึง เมื่อเข้าถึงมันไม่มีค่าใช้จ่ายต้องผ่านเข้าไปเนี่ย มันทำให้น้องเนี่ยเกิดการ สร้างแฟนคลับโดยออร์แกนิก ออร์แกนิกก็คือว่ามันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ถ้าสมมติว่า นักข่าวที่จะต้องทำข่าวจะต้องแบบเสียงงเสียเงิน เข้าไปหรือ ถูกจ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์บอกเลยว่า อาจารย์เขา ไม่ได้จ้างแล้วก็เป็นคนที่ สื่อให้ความสำคัญอยู่แล้วนะฮะอุ้ยขอบคุณทุกคนค่ะ สื่อให้ความสำคัญตอนแรกว่าจะไลฟ์สดแต่ว่าพอดีไปเจอ เพจของอาจารย์ประจักษ์ชัยโพสต์ไลฟ์อยู่ก็เลยไม่อยากจะไลฟ์ซ้ำทับกัน เพลงนี้จะออกในวันที่สิบกุมภาพันธ์นะฮะ คือทุกคนก็รู้แล้วแหละว่าแนวเพลงเป็นประมาณไหนพระเอกนางเอกเป็นยังไงถ่ายประมาณไหนแต่ทีมตัดต่อเขายังไงก็ทำให้คุณเดาออกเดาไม่ได้ว่ามันจะออกมาแนวไหน มีบางมุมบางฉากบางจุดที่ เรายังไม่สามารถรู้ เรายังไม่เห็น ทีมตัดต่อนะคะหรือบางซีนบางฉาก ที่เราไม่เห็น เราก็จะได้เห็นใน เอ็ม วี นั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่ เราจะต้องคอย มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าเพลงเนี่ยประมาณนี้ เอ็ม วี ถ่ายไปแล้วประมาณนี้ พระเอกนางเอกมา บ่สมหวังกัน บ่สมหวังเฮือแนวใดเป็นละครออกมาประมาณไหนทำไมน้องยูกิถึงบอกว่า โอ๊ยไม่อยากมาเกาะเสม็ดอีกแล้วอะไรประมาณนั้นนะฮะ มันต้อง มันต้องมีเนื้อเนื้อเรื่อง ถ้ามีเนื้อเรื่องนี่ก็สิเฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยได้ ทีเซอร์หนึ่งวันหนึ่งแสนวิวถูกต้องค่ะอาจารย์บอกว่าปล่อยทีเซอร์หนึ่งวันหนึ่งแสนวิวบ่เคยบ่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี นะฮะ เพลงนี้ต่อให้แบบบางคนบอกว่าไม่ดังบางคนบอกว่าดังบางคนบอกเพราะบางคนบอกไม่เพราะ ก็ต่างมุมมองกันไปค่ะ บ่ได้ซีเรียส ผู้ใดสิว่าจังใดเฮาก็บ่ซีเรียสนะฮะ เพราะว่า คนที่เขาชมเขาก็ชมคนชื่นชมเขาก็ชื่นชม ผู้ตีกะตีอยู่หั่นล่ะค่ะมันก็เป็นวัฏจักรนะฮะเป็นวัฏจักรมีขาวมีดำ นะฮะมีคนดีมีคนไม่ดี มีคน ประเภทหนึ่งก็จะมีอีกคนประเภทหนึ่งมันคือความสมดุลของธรรมชาติ มีคนงามกับมีคนผู้ให้ อย่างพี่จีน่าเนี่ยคือคนงาม นะฮะ <laughs> หนึ่งวันหนึ่งแสนวิว teaser นะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ประสบความสำเร็จเป็นนิมิตหมายอันดีขอบคุณที่แชร์นะคะขอบคุณค่ะเว้ากันไปแต่งหน้ากันไปน้ำค่ะจริงๆพี่จีน่า อ่าอยากจะแต่งหน้าให้เสร็จแล้วก็มานั่งเมาส์นั่งมอยกันเนี่ยไม่เป็นไรเอาแบบ feel ธรรมชาติ เพราะว่าพี่จีน่ามีเวลาน้อยนะคะ แต่งหน้าบ่งามกัไม่มีอารมณ์ทำงานค่ะถ้าแต่งหน้าสวยมันก็มีอารมณ์ทำงานค่ะ ทำให้ลูกค้าพบเห็นพบเจอแล้วก็เอออยากเข้าหาได้คุยนะคะ เขาก็บอกปิดตาญาณแต่งตัวให้ดูดีให้ดูสะอาดดูสะอ้าน เพลงนี้นะคะก็คือทุกคนก็ คาดหวังแหละว่า อ่ามิวสิกจะออกมาแบบสวยงามนะคะ ออกมาดี ก็มั่นใจอยู่แล้วล่ะค่ะว่า เอ็ม วี หรือเพลงมิวสิกอะไรพวกต้องออกมาดีอยู่แล้วล่ะเพราะว่า เขาไม่ได้ใช้กล้องเล็กๆเขาใช้ทีมงานถ่ายทำแบบระระดับภาพยนตร์ เป็นกล้องเป็นกล้องถ่ายแบบภาพยนตร์มีลงมีรางมีอะไรทุกอย่างมันไม่ใช่กล้องโทรศัพท์เล็กๆบ่ได้เฮ็ดง่ายๆเด้ แล้วตัดต่อเนี่ยไปถ่ายในวันที่ ไม่กี่วันนี้เองค่ะ เพลงจะออก จะออกในวันที่สิบเนี่ยคือไวมากมันมันเร็วเร็วไวค่ะ สิบแปดรอในกลุ่มปิดแล้วนะครับเออสิบแปดเนี่ย น้องยูกิจะต้องร้องเพลง เพลงที่ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนนะคะอยากให้ทุกคนซื้อซื้อเข้าไปในกลุ่ม นะคะ ซื้อบัตรเข้ากลุ่มให้เร็วที่สุด จะได้ ร่วมกันประมูลของที่น้องยูกิรัก ของรักของน้องยูกิหรือของที่น้องยูกิเอามาร่วมประมูล เพื่อที่จะหารายได้ให้กับ Love Care Station น้องนอกจากจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วก็ยังทำงานด้านสังคม เป็นบุคคลหนึ่งที่คอควรจะเชิดชูยินดีแล้วก็สนับสนุนนะคะเพราะว่า น้องเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการดูแล สภาพจิตใจของวัยรุ่น วัยรุ่นในวัยเดียวกับน้องยูกิเนี่ยค่ะ ปัญหาย้อนหยังย้อนว่าแบบบางคนถูกนินทาถูกว่าร้ายหรือมีปัญหาในครอบครัวไม่กล้าปรึกษาใครก็คือมี Love Care Station นี่แหละค่ะ เป็นจุดหนึ่งที่ น้องยูกิได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ นะคะวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้ค่ะใครว่างนะคะก็ ทักนะคะทักเลยค่ะ ซื้อบัตรให้ไวที่สุดเพราะว่าถ้าไปซื้อใกล้ๆเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นมาบ่อยมาก คนที่เข้ากลุ่มบ่อยๆเนี่ยจะรู้แล้วว่าไปเข้ากลุ่มในวันที่ซื้อตั๋วในวันที่เขาแสดงน่ะ ดึงกลุ่มหน่อยค่ะพี่จีน่าหนูยังไม่ได้เข้ากลุ่มเลยค่ะทำไมดึงช้าจังเลยทำไมแอดมินไม่ทำไมทำไมทำไม ก็ย้อนอย่างเพราะว่าคนไปแหย่กันซื้อบัตรย้อนว่ามื้อนั้นมันเข้ากลุ่มบ่ทันมื้อนี้เขาเจ้ามีเงิน นะฮะ คือหาเงินได้ ซื้อตั๋วไปก่อนเลย ซื้อตั๋วเข้ากลุ่มไว้ให้เรียบร้อยเลยพอวันที่น้องแสดงปุ๊บเนี่ย เจ้านั่งเขาไปนั่งถ่าในกลุ่มเลยจ้ะเขาไปนั่งถ่าในกลุ่มเลย แล้ววันนั้นน้องจะต้องแสดงแล้วก็มีเพลงมีอะไรที่แบบ ที่คุณไม่เคยฟังมาก่อนแล้วก็ เป็นการ แสดงคอนเสิร์ตครั้งแรกของน้องยูกิ นะคะที่ มีเพลงแต่งยังไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนอาจจะมีเซอร์ไพรส์หลายอย่างแหละแต่ว่าเราบอกไม่ได้ เราบอกไม่ได้ว่าวันนั้นน้องจะมา แนวไหนบ้างก็เรียกว่าถ้า จริงๆก็พูดอยากให้ให้เกิดความสนใจด้วยก็ก็จริงแต่ว่า ถ้าเป็นเบาเหมือนมันก็บ่อยากเบิ่งเนาะหูแล้ว <laughs> บางทีบางคนหูแล้วก็อยากเห็นอ่าหูแล้วก็อยากเห็น นะฮะ วันที่สิบแปดเนี่ยอย่าลืมเด้อ ก่อนที่จะถึงวันที่สิบแปดก็คือวันที่สิบนี่แหละค่ะ Love Care อ่า <laughs> Love Care ก่อนที่ถึงถึงวันที่ก็คือ เอ็ม วี Music Video เพลง เกาะเสม็ดเข็ดฮักนั่นเองค่ะ ฟ้าวเด้อจ้ะ รีบซื้อบัตรเข้าชมแล้วก็น้องจะได้ร้องเพลงนี้ด้วยแหละพี่ว่านะน้องจะได้ได้ร้องเพลงนี้ ในในงานด้วยแล้วก็เพลงใหม่ ร่วมกันประมูลของ ของรักของน้องยูกิ เพราะว่าตอนตอนเย็นน้องมีงานที่ที่ไหนไม่รู้นะแต่ว่าตอนบ่ายเนี่ยค่ะที่ Wisdom Club เป็นสถานที่ที่แบบมันเหมาะเจาะในการทำคอนเสิร์ต มินิคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็เหมาะกับการถ่ายทอดสด แสงสีเสียงอะไรมันพร้อมเครื่องเสียงอะไรมันดี มันก็เหมาะในการที่จะทำกลุ่มปิดได้ มันบ่แม่นกะโหลกปกเปกเนาะ บ่แม่นปกปกเป๊กเป๊กแล้วก็เครื่องเสียงแบบปกปกเป๊กเป๊กจังซั่นน่ะอันนี้คือเครื่องเสียงเขาเป๊ะมากปังมาก ในวัน ที่สิบแปดเนี่ยพี่จีน่าอาจจะไม่ได้ถ่ายทอดสดนะคะแต่ว่าพี่จีน่าจะเก็บภาพบรรยากาศมาไว้ให้ดู ในวันถัดไป หรือหลังปิดงานคอนเสิร์ตหรือหลังปิดงานปุ๊บเนี่ย พี่จีน่าก็จะ ลงภาพบรรยากาศเบื้องหลังให้ดูนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นบรรยากาศเพลงหรือว่าบรรยากาศ คอนเสิร์ตอะไรพวกเนี้ยฮะพี่จีน่าไม่ได้ถ่ายนะฮะไม่ได้ถ่ายทอดสดแล้วก็ไม่ได้เก็บนะฮะ คือถ้าใครอยากได้ อยากชมนะฮะอยากเข้าไปดูแบบ น้องยูกิคุยอะไรบ้างกับแฟนคลับคุยอะไรบ้าง อ่ากับ เอฟ ซี หรือมีทัศนคติยังไงที่เข้ามา ในอ่า Love Care Station อะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นการสนับสนุนโครงการน้องไปด้วยค่ะ ต่อให้บางครั้งเรารู้สเต็ปน้องว่าน้องจะร้องเพลงอะไร หรือต่อให้รู้ว่าน้องจะต้องมีเพลงประมาณไหน โชว์ยังไง แต่การซื้อบัตรเข้าชมหรือการสนับสนุนมันก็คือเป็นการสนับสนุนกิจกรรมที่น้องได้ทำ เมื่อน้องได้ทำกิจกรรมในส่วนที่น้องได้รับผิดชอบ หรือในส่วนที่สังคมเขาเล็งเห็นว่าน้องยูกิมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนะคะ จริงๆเขาเลือกใครก็ได้ เยอะแยะ ดารานักร้องเยอะแยะ แต่เขาก็เลือกน้องยูกิเพราะอะไรเป็น เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นบุคคลหนึ่งที่